Good morning ตอนนี้9โมงกว่านะ แล้วก็ผมก็ลงมาที่รถมาเช็คดูว่าเป็นยังไง แล้วก็เห็นว่าตอนผมมาลงมาเมื่อกี้นี่นะรถอีกคันหนึ่งใน ID4 ที่จอดนี่ทั้งคืนอ่ะเขาก็ได้ถอดปลั๊กแล้วกำลังจะออก แล้วก็ผมก็อ๋อดีก็ย้ายแล้วก็ตอนนี้ก็ใช้ Type 2 เพราะว่า Type 2 มันเร็วกว่าสายอันนั้นนะฉุกเฉิน แต่ว่าคันนี้นะมันไม่มี เพราะว่าเราไม่มี option ที่จะอุ่นรถจากเมนูแบบหลายคันนะมันจะมีเราตั้งไว้ว่าโอเค เราจะออก 10โมงเช้านะ มันก็จะเริ่มอุ่นรถครึ่งชั่วโมงก่อน ให้มันอุ่นสบายเนี่ยมันก็มีอีกวิธีหนึ่งคือต้องใช้แอปอุ่นรถ แต่ว่าเราไม่มีแอปเพราะอันนี้เป็น press car นะแล้วก็แต่ผมก็วิธีก็แค่ลงมาในรถนี่นะเพราะตอนนี้มันเราอยู่ในเมืองอ่ะผมก็ไม่อยากจะถ้าเราเปิดอย่างนี้ไว้นะ เปิดรถอย่างนี้ มันจะเปิดเครื่องอุ่น แต่ว่าเราล็อกรถมันถ้าเราล็อกรถมันจะปิดทุกอย่างอะแต่เราก็ลงมาเอาคอมมาด้วย แล้วผมต้องโพสต์วิดีโอเนี่ย แล้วบางทีผมก็จะนั่งทำงานตัดวิดีโอในรถตอนเช้าหน่อย แล้วก็จะได้อุ่นรถระหว่างอยู่ในรถนั่นนะแล้วก็มีอันนี้เป็นมือถือที่ใช้กับ live stream นะ ปกติก็จะ live stream แต่ว่าตอนผมไม่ไลฟ์ตอนผมเดินทางไปเที่ยวอย่างนี้ ก็ 4G data นี้ก็กลายเป็นใช้ไปอัปโหลดวิดีโอหรือว่าอย่างนั้นนะที่ไหนถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตแต่นี่เราอยู่ไกลจาก Wi-Fi ของโรงแรมก็ไม่ได้แต่ว่าเราก็ยังทำงานอย่างนี้ได้อะแล้วก็ผมก็เอาสาย Metron มาด้วยนะ Type 2 แล้วก็เพราะว่าเราไปทริปเนี่ยนะผมเลือกสายที่มันยาว อันนี้อ่ะเป็น 15 เมตรนะเผื่อไว้ถ้ามันมีเราไปที่ไหนที่มีคันอื่นบล็อก <laughs> เราก็อาจจะยืดได้ยาวเลยแล้วก็ชาร์จได้นะแต่อันนี้อ่ะมันแปลกนะกับNio คือตอนนี้ตอนเราไม่ได้ล็อกรถนะ มันกำลังชาร์จไฟฟ้ามันผ่านนี่นะ แต่ว่ามันไม่ล็อก Type 2 สายนี่แหละถ้าเราล็อกรถนะซึบมันจะล็อก Type 2เนี่ยตอนนี้ออกมาได้แล้ว แต่ว่าถ้าเรา unlock นะ มันจะเบากระแส แต่ว่ามันก็ยังจะชาร์จเนี่ย อันนี้อ่ะมันไม่ safe นะเนี่ย มันไม่ดีนะอย่างเงี้ย เพราะว่าผมน่าจะถ่ายกลางคืนนะ มันจะเห็น spark นะเนี่ย ถ้าเราดึงออกแล้วเนี่ย มันจะเนี่ยปุ๊บ แล้วก็แล้วถ้าดม มันกลิ่น โหมันกลิ่นไหม้มันกลิ่นพลุ กลิ่นประทัดเนี่ยเพราะว่า มัน เป็นมันใช่มันกำลังชาร์จน่ะ เขาน่าจะทำเหมือนคันอื่นเหมือนเทสลาเหมือนคันอื่นคือถ้าเราเสียบปุ๊บ มันน่าจะเริ่มชาร์จแล้วก็ล็อก Type 2 แล้วก็ถ้าเราต้องการ หยุดชาร์จ ก็โปรแกรมก็ได้ให้มันเราต้องอาจจะต้อง กด unlock หรือว่าเข้าไปในจอหรือว่าอะไรเหมือน แบรนด์อื่นนั่นนะมันจะ safe กว่าแล้วมันดีกว่าอันนี้ก็กลายเป็นชาร์จช้าตอนนี้จนถึงเราล็อกรถ เรามาถึงนอร์เวย์กันนะแล้วก็เรามีปัญหานิดหน่อยนะใจดูนะ เราพยายามจะชาร์จนะแต่ว่า มันเป็นไฟแดงเนี่ย แล้วก็ มันก็ล็อก charge port นะเนี่ยเราเอาถอดมาได้แต่ว่าปัญหาคือถ้าเราเช็คจอเนี่ยนะ มันบอกว่ามีปัญหา ชาร์จไม่ได้ แล้วก็ถ้าเข้าไปในรถนะ เนี่ย charging fault ชาร์จไม่ได้ fault one problem มันบอกว่า มันล็อกcharge port ไม่ได้มีปัญหากับนั่นนะ แล้วก็เราจะทำยังไงดีอ่ะเราดึงสายออกไม่ได้ มันมีวิธีหนึ่งนะเราต้องเปิด ข้างหน้าเนี่ยแล้วอันนี้ก็ยุ่งยากนะเนี่ยเราต้องหา มันจะมีฝาเนี่ยนะแล้วก็เปิดฝาก่อน เนี่ยยุ่งยากสุดเลยนะใครที่ไม่รู้ว่าทำยังไงเนี่ยก็ แล้วก็ ดึงอันนี้ ก็ปิดฝาจะได้ไม่ลืม เพราะมันโอ้ ยุ่งยากแล้วเนี่ย อ่ะปิดฝานี่ แล้วก็ต้องเปิดอันนี้แล้วก็มันก็ไม่เปิดเราต้องโหต้องใช้ มือเดียวเนี่ยแล้วก็เอาอันนี้ขึ้น อีลุงตุงลังมาเลยเนี่ยอ่ะไว้ไหนเนี่ยเสียบไว้นี่ อ่ะอย่างนี้ แล้วก็เนี่ยมันมี emergency release นะ แล้วก็เราก็ต้องดึงให้มัน unlock charge port โอ้ไม่รู้มันจะปุ๊ดก่อนเนี่ย ต้องค่อยๆดึงนะเนี่ย นี่นี่นี่ตอนนี้รู้สึกว่ามันขยับไปแล้วนะ แล้วก็เอ๊ะยังยังยัง ดึงอีกดึงอีก นี่โอเค เนี่ยตอนนี้เอาออกได้แล้ว แต่ว่า ยังไงอ่ะ แล้วก็ ลองอีกทีหนึ่งก็ได้นะ โอเคกด ให้มันเปิด charge port เนี่ย มันก็จะเป็น สีฟ้า โอเคเสียบ เสียบ แล้วก็ต้องใช้แอปของอันนี้ เนี่ยเบอร์2 start <laughs> มันก็จะคลิกมันก็แค่บอกว่า โอเคแล้วมันก็จะเริ่ม handshake นั่นเนี่ยแล้วเราเช็คที่นี่นะกลับมานี่ เนี่ยเราต้องก็ มันจะเริ่ม handshake charge กับรถมันก็จะคุยกันโอเคจะชาร์จใช่ไหมเออจะชาร์จเนี่ยคลิกเนี่ยแล้วมันก็ดึงอันนี้เข้าไปอ่ะเพราะมันจะล็อก charge port นะ มันดึงเข้าไปแล้ว แล้วก็รอ เนี่ยกลายเป็นสีแดง หานี่บอกเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะผมเจออย่างนี้ก่อน ผมก็พยายามจะชาร์จก่อนวันนี้แล้วก็เจอปัญหาอย่างนี้ก็คิดว่าโอ้ยช่างมันมันอาจจะเป็นชาร์จที่มีปัญหาแต่ว่าตอนนี้ ตั้งสองสามที่ ก็เหมือนกันเป็นอย่างนี้เหมือนกันก็ ไม่ จะทำยังไงดีอ่ะเราเหลือแค่ 28%เราอยู่ที่ Narvik แล้วเราชาร์จไม่ได้อ่ะ fast charge ไม่ได้เป็นอย่างนี้อ่ะต้องโทรไปหา NIO แล้วเนี่ย <sighs> รถลุอ่ะฮะ และเมียก็หิว เฮ้ย ตอนนี้เราชาร์จที่ AC นะแล้วก็มัน work นะมันชาร์จนะเนี่ยแต่ว่าก็เป็น AC ช้านะแต่ว่าถ้าเราล็อกรถนะมันจะล็อก charge port เฮ้ยมันไม่ขึ้นนะ เนี่ย charge port e-lock fault รถมันล็อก charge port ไม่ได้มันมีปัญหากับ charge port เนี่ยลองตั้งหลายครั้งแล้วนะ ก็แปลว่าชาร์จ AC ได้โคตรช้า ถ้าจะชาร์จ DC มันจะต้องล็อก charge port หรือว่าแค่ล็อกรถแล้วล็อก มันไม่ได้ เราขับมาในเมืองนะแล้วก็ไปจอดที่จอดรถแล้วมันมีที่ชาร์จปะเลอะเลยเนี่ยเราก็ เสียบชาร์จหน่อยนะ แล้วก็ ตอนนี้มันก็ช้าหน่อยนะเพราะว่าผมได้คุยกับ Nio แล้วนะเขาบอกว่า มันไม่มี คันนี้มันชาร์จ3เฟสไม่ได้มันรับแค่1เฟส AC แล้วตอนนี้เราก็รับแค่ เท่าไหร่เนี่ยมันเป็นจุด ประมาณ 1.6 1.7 กิโลวัตต์นะ จากนี่ไป Lyngen North อีก300 กิโลเมตรนะ แล้วก็พอดีว่าเรามี รถที่มัน ใช้ไฟฟ้าโคตรเยอะแล้วก็ชาร์จสถานการณ์อย่างนี้มันชาร์จช้ามาก อันเนี้ยถ้าสมมุติว่าอันนี้มันเกิดขึ้นกับ Tesla นะสมมติว่า Tesla DC charge ไม่ได้ Super charge ไม่ได้แต่ว่า charge ที่ AC ได้ บางทีมันก็มีเหตุการณ์อย่างนี้นะ มันก็ยัง อาจจะต้องชาร์จ ไม่รู้อ่ะ 2-3 ชั่วโมงแล้วก็เราก็ยังขับไปที่ Lyngen North ได้แต่ว่าคันนี้อ่ะมันไม่ได้แล้วมันใช้ไฟฟ้าเยอะผมกะแล้วนะว่าเราต้องชาร์จที่นี่ประมาณ 15-20 ชั่วโมง แค่จะไป Lyngen North แล้วเราต้องกลับแล้วอาจจะทำยังไงดีอ่ะ แล้ว Nio เขาก็บอกว่า เขาจะเช็คดูแล้วเดี๋ยวเขาจะโทรกลับมา ผมก็ว่า ก็ ผมยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะแต่ว่าตอนนี้ เมียหิวก็ต้องไปหาอะไรกิน เนี่ย เจอแล้วร้านอาหาร Thai Thai เชกัน เมียหิวต้องให้อ่ะไป <laughs> เข้าไปเลยเข้าไปรอเลยนั่ง ตอนนี้ก็ เราก็ต้องหาอะไรกินหน่อย แอมหิวหรือเปล่า แล้วก็ เราก็จะ หามันเป็นยังไงเนี่ยงงเลยมันมีร้านเนี่ยนะไทยเชกันเนี่ยนะ
แอมเห็นไฟรถตลอดเวลาเลย
เนี่ยนะเข้าไปนั่นน่ะ ร้านเนี่ยร้านเนี่ยนะประตูเนี่ยนะร้านเนี่ยนะนี่ไทยเชกัน ไม่เข้าไปเหรอ โอเค เข้าไปก่อน อันนี้นะเป็นร้านขายของแล้วก็เป็น ร้านอาหารแต่ว่าเขาไม่ทำอาหารที่นี่นะมันเนี่ยมันจะเป็นรถเข็นที่ Norway นะเขาจะมีรถเข็นขายของขายอาหารอย่างเงี้ย take away นะ แล้วก็แม่ค้าก็คนเดียวตอนนี้เขาออกไป เราได้สั่งอาหารแล้วเขาออกไปกำลังทำอาหารแล้วก็ในนี้ก็ มี ขายของนิดหน่อยแล้วก็ มีอะไรที่เขาได้ทอดสำเร็จแล้วเนี่ย เราก็ จะซื้อ
นี่ของแอมใช่ไหม
ใช่ของแอมโอเคเลยแอมหิวมาก กินอันนั้นก่อนแล้วก็เราก็จะ <laughs> โอ้ดีนะเดี๋ยวเจอเนี่ยจะซื้อขนมแล้วก็มีน้ำอันนี้นะ เอ้ยอันนี้ของญี่ปุ่นเนี่ยนะ แต่ว่าเราจะ เอาเอ้ย
เอาชาให้แอมได้ไหม
ชาเดี๋ยวจะเอาหลายคนนะแต่
โอชิ
ตัวเองกินอย่างนี้ได้ไหม หรือว่า
คิดว่าได้นะถั่ว
ชอบกินไหมแต่กล่องของกระป๋องนะ
อือฮึ
โอเคเดี๋ยวเรา เก็บ เนี่ยมีฟันตาเขียวด้วยโอ้
เอาน้ำลิ้นจี่หนึ่งกระป๋อง เนี่ยนมถั่วเหลืองไวตามิ้ลอ่ะ
อ๋อ
ห่อไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อาหารมานะ อันนี้เป็น ผัดเปรี้ยวหวาน
ส้มตำไม่รู้ว่าชอบหวานหรือไม่หวานเลย
แล้วก็แอมก็กินส้มตำ
ออกไปทางแบบ
นุ่ม
เปรี้ยว
ค่ะ
ชิลลี่พุ้นเหรอ
อาหารลำนี้นะ เหมือนทุกครั้งเลย อาหาร Thai แล้วก็ตอนนี้เราจะพักที่สกันดิกที่นอร์วิกนะมันเรื่องมันยาวนะ เดี๋ยวจะคุยข้างบนที่นี่เสียงดังหน่อย แต่ว่าจะให้คุณดูนะว่า เนี่ย เราก็เคยพักที่นี่นะ ตอนหน้าร้อนนะกับ ID4 แล้วก็มันมีคันหนึ่งจอดชาร์จที่นี่นะ แล้วก็ผมก็ใช้Type 2 เนี่ยต้องยืดสายยาวเลยนะ จากนี่แล้วเนี่ย ที่ผมกะแล้วนะมีประสบการณ์จากหน้าร้อนนะว่ามันอาจจะเป็นยังไงก็เอาสายชาร์จ Type 2 ตั้ง 15 เมตร จะได้ ต่อมาถึงนี่ แล้วก็ยังมีอีกนะ มีเผื่อไว้เนี่ย ถ้าจะยืดไปไกลกว่านี้ แล้วก็มาชาร์จที่นี่เนี่ย ดี อันนี้มันเป็นที่ชาร์จรถนะเนี่ยสองที่ Volvo นี่อ่านไม่เป็นจอดไปเลย ที่จริงเขาห้ามจอดนะสำหรับรถน้ำมันเนี่ย แล้วก็ เราต้องการโอเคละอาจจะไม่ต้องการ 100%แต่ว่าถ้ามีประมาณ 90%ถึงพรุ่งนี้เช้ามันก็ดี แต่ว่าเนี่ย รถมันกะว่าเราจะโอเคเรารับ ประมาณ 3 กิโลวัตต์นะ แล้วก็อีก 18 ชั่วโมงโอเคไม่เป็นไรพรุ่งนี้เช้าเราก็มีไฟฟ้าพอที่จะไป <laughs> Lyngenนั่นนะประมาณนั้นนะแต่ว่าตอนนี้จะขึ้นไปจะเช็คอินแล้วก็ขึ้นไปในห้อง เช็คห้องหน่อยนะ ผมชอบพักที่สกอนดิกเพราะว่า มันคุณภาพดีห้องดีreception อะไรมันก็ดีกว้างดีนะเนี่ยห้องก็เป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ห้องน้ำ สดชื่น สว่างดี มีกระจกนักแฮะ เนี่ย ดิ เสียงอะไรนะ โห มันตดอย่างนี้ เนี่ย ถ้าตามตดนี่โดนด่า เมียตดนี่ได้เพราะว่าท้อง แต่ว่านี่ อย่างนี้นะ ผ้า ผมได้ยินนะว่าเขาไม่ซักนะเขาจะซักอย่างอื่นนี่นะแต่ว่าผ้าคลุมอย่างนี้นะเขาจะไม่ซักเลยนะก็แปลว่าอันนี้มันอาจจะ เหม็นหรือว่า ตัวเองดมไหม
อืมไม่ดม
ตัวเองจมูกดีอ่ะ
ไม่ดม
ทำไมมันเหม็นขี้เนี่ย
ตดเปล่า
<laughs> โอเคนะคราวนี้เราได้ชั้น 12 เลย เห็นวิว ทะเล อันนี้ถนนใหญ่ E6 อยู่เนี่ย แล้วก็ผมก็สังเกตนะว่า ห้องนี้มันก็ดีนะเนี่ยมีตู้เย็นแล้วนะ แต่ว่าเนี่ย บอกว่า Welcome back Christine กลับมาแล้วนะ ห้อง 1204ขอให้คุณได้ วีคเอนดีนะเสาร์อาทิตย์ดี มันให้ผิดแล้วเราได้ห้องผิดแล้วเนี่ย ต้องโทรไปหา reception นะ <laughs> ของใครเนี่ยมี นี่ว่าอะไรขนมมันเนี่ย Ja, hei, det er Bjørn Nyland fra rom 1204. Det står en sånn, i rommet så står det en sånn der velkomstpakke til Kristine et eller annet.
Ja, da er det sikkert noen som har fått et annet rom enn det de egentlig skulle. Skulle egentlig ha velkomstpakke.
Å ja, men
Der ligger bare en liten sjokolade oppi der, så hvis du vil ha den, så går det nok det helt fint.
Å ja, ok, da tar jeg den. <laughs> Takk skal du ha. Ok. Ha det, ha det. อ๋อ มันเป็นช็อกโกแลตแต่เนี่ย กินก็ ช็อกโกแลต
ดา
โอ้ <laughs> melkesjokolade กี่กรัมนะ40 กรัมมั้ง
24 กรัม
24 กรัม ว้าว กินคำเดียวงับหมด
550 แคลเลยเหรอ
โอ้เตียงนี่นุ่มสบายดีนะ โอเค ตอนนี้จะเล่าละเอียดนะว่ามันเป็นยังไงอะสถานการณ์นะ ผมได้คุยกับ นีอยู่แล้วนะ และเขาจะรับผิดชอบทุกอย่างนะ คันนี้นะ มันมีปัญหาตั้งแต่แรกแล้วเกี่ยวกับ charge port และนีโอเขารู้ ผมคุยกับจอห์นยูผู้ชายคนนั้นนะที่ผู้ชายหล่อนะ <laughs> เกี่ยวกับนี่นะ แล้วก็เขาบอกว่าเขารู้นะมันมีปัญหาอันเนี้ยและ คันนี้อ่ะเขาจอดในโรงรถของเขาในสุด เพราะว่าที่เขาจะไม่ใช้ และบังเอิญว่าPR department ไม่รู้แล้วก็ เอาคันนี้มาให้เราใช้ แล้วก็กลายเป็นอย่างนี้ก็ มันก็ดีอย่างนึงคือปัญหากับอันนี้มันคงจะเป็นตัวเฉพาะคันนั้นคันเดียวนะมันไม่ใช่เป็นปัญหาที่มันมีกับหลายคันนะเนี่ย แล้ว เขาก็ยังบอกแล้วนะว่าเขาไม่เคยเจอเลยปัญหากับอันนี้กับคันอื่นนะแล้วเขามีนีอยู่ ที่ญี่ปุ่นเอ้ยที่จีนตั้งเยอะเลยอ่ะเขาก็ไม่เจอปัญหานี่นะ แต่ว่าตอนนี้ก็ มาถึงนี่แล้ว แล้วนีโอเขาก็จะรับผิดชอบทุกอย่างนะเขาบอกว่าเขาจะจ่ายค่า Lyngen North นะ แพงนั่นน่ะ Lyngen North คืนละ เท่าไหร่เนี่ยคืนละหมื่นกว่า12,000แล้วนะ <laughs> ก็จะจ่ายเลยนะ4 คืนนะแล้วก็จะจ่ายค่าดินเนอร์ด้วยนะแล้วก็จะจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินกลับไป ผมก็ว่าโอเค ขอบคุณนะเขาก็ทำอย่างนี้กับ ถ้าเป็นลูกค้าธรรมดาเขาก็จะ take care นะเขาก็จะรับผิดชอบถ้ามันมีปัญหาอย่างเงี้ยเขาก็ไม่อยากให้เราลำบาก ก็ plan เนี่ยนะคือ เราจะอยู่นี่หนึ่งคืน ให้รถมันชาร์จเต็มๆ แล้วพรุ่งนี้เช้าเราก็จะเดินทางไปทรมซาไป Lyngen เหมือนที่เรา plan นั่นนะแล้วเราก็จะอยู่นั่น4 คืน แล้วก็หลังจากนั้นเราจะขับไปทรุมซาไปที่สนามบิน เอารถไปจอดนั่น แล้วก็เราก็บินกลับไป แล้วก็ นีโอเขาก็จะจัดการเองขนอันนั้นกลับไปคงจะใส่รถบรรทุกแล้วก็ขนกลับไปออสโลแล้วเขาก็จะแก้ปัญหานะ ก็ เรามาถึงนี่แล้วเราก็น่าจะไปเที่ยวเต็มที่นะแล้วก็ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง <laughs> จะยังไงแล้วเราก็ต้องเอาของอะไรย้ายอะไรออกแล้วก็เราเอาของมาเยอะอะ ไม่รู้ว่าเราต้องซื้อกระเป๋าหรือว่ายังไงนะหรือว่าต้องเลือกหน่อย แล้วก็คงต้องเอาของอะไรมาฝากในรถแล้วเอาไว้ในรถหนังแล้วก็ ตอนรถกลับไปออสโลแล้วก็เอาออกนะก็ กลายเป็นอย่างนี้อีลงตัวมาเลยนะแต่ว่าก็แก้ได้ เดี๋ยวนี้ก็จะพักผ่อน ตัดวิดีโอ อะไรดูเกมอะไรหน่อยแล้วก็ นั่นนะพรุ่งนี้ก็ไปตาม plan late เป็น1วันแค่นั้นนะ